สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PapaUpdate ในช่องของ IUPapa ครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยกรอบความคิดแบบเดิมๆ คำว่าเรียนให้จบมหาวิทยาลัยแล้วค่อยสร้างอนาคตยังคงเป็นค่านิยมหลักในหลายประเทศนะครับ แต่ชายคนหนึ่งผู้เปลี่ยนโลกมาหลายครั้งละ ทั้งรถยนต์ไฟฟ้า พลังงานสะอาด ดาวเทียม และ เอ ไอ กลับคิดต่างครับ คนคนนี้คืออีลอน มัสก์ มหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลของโลก เลือกที่จะไม่ให้ลูกเรียนในมหาวิทยาลัยแบบที่คนส่วนใหญ่คาดหวัง เขาไม่ได้ปฏิเสธการศึกษาครับ แต่เขาปฏิเสธวิธีการศึกษาแบบเดิม มัสก์เคยให้สัมภาษณ์ว่า วิทยาลัยคือที่ที่คุณไปทำการบ้านมาให้เสร็จ ไม่ใช่สถานที่ที่สอนให้คุณคิดเป็นหรือสร้างสิ่งใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของมุมมองที่ว่า ระบบการศึกษาแบบเดิมมันล้าสมัยเกินกว่าที่อีลอน มัสก์จะพาลูกๆของเขาเข้าไปศึกษาต่อ หรือก้าวไปสู่โลกอนาคตได้ มัสก์ไม่ต้องการให้ลูกต้องนั่งเรียนแบบหนึ่งห้องเรียนหนึ่งตำราหนึ่งครู และสอบเพื่อจำ เขาเชื่อว่าการเรียนรู้ควรเริ่มจากคำถามที่เด็กสนใจ ไม่ใช่จากหลักสูตรที่รัฐกำหนด แทนที่จะส่งลูกเข้า Ivy League หรือมหาลัยชั้นนำ มัสก์เลือกสร้างโรงเรียนของตัวเองชื่อว่า Ad Astra หรือแปลว่าสู่ดวงดาว ซึ่งต่อมากลายเป็นโรงเรียน Synthesis School ที่เน้นการศึกษาแบบทดลอง การตั้งคำถาม และการทำงานร่วมกับผู้อื่นในการแก้ปัญหาจริง Ad Astra ไม่มีเกรด ไม่มีตำรา ไม่มีแบบฝึกหัดครับ แต่มีการเล่นบทบาททางความคิด มีปัญหาเชิงวิศวกรรมที่เด็กๆต้องออกแบบและถกเถียงกันเอง เหมือนสภาพแวดล้อมของ SpaceX หรือ Tesla โดยมัสก์ลงทุนใน สาม เรื่องหลักให้กับลูกครับ หนึ่ง การเรียนรู้แบบ Project Based Learning เด็กๆได้ทำโปรเจกต์ของจริง ตั้งคำถามว่าจะสร้างอะไรให้โลกดีขึ้นมากกว่าสอบเพื่อให้ได้เกรด A สอง การเรียนรู้แบบผสมผสานหลายศาสตร์ เช่น ฟิสิกส์ programming จริยธรรม เพื่อฝึกการคิดแบบซับซ้อน สาม การพัฒนา Soft Skill ผ่านสถานการณ์จำลอง เช่น การตัดสินใจทางธุรกิจ การเจรจา การคิดเชิงสร้างสรรค์ สำหรับอีลอน มัสก์เขาไม่ได้แค่พาลูกออกจากมหาวิทยาลัย แต่เขากำลังถอนรากแนวคิดเก่าๆ เกี่ยวกับความสำเร็จ และปลูกเมล็ดพันธุ์ใหม่เข้าไป เมล็ดที่เติบโตด้วยคำถาม ไม่ใช่คำตอบ ด้วยการลงมือ ไม่ใช่การรอให้มีใครมาสอน ในโลกที่ทุกอย่าง search เจอได้ในไม่กี่วินาที ความรู้ไม่ใช่สิ่งหายากอีกต่อไป แต่ความเข้าใจกลับกลายเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด มัสก์เลือกให้ลูกเข้าใจลึกมากกว่ารู้กว้าง แทนที่จะให้จำสูตรทางคณิตศาสตร์ แต่เขากลับให้ลูกแก้ปัญหาที่ต้องใช้สมองจริง แทนที่จะเรียนทฤษฎีการบริหาร ขอให้ลูกลองตั้งทีม จัดสรรทรัพยากรและรับมือกับข้อผิดพลาด เพราะในโลกจริงไม่มีใครจ่ายค่าตอบแทนให้เรา เพราะเราท่องจำได้ แต่จ่ายให้เราตามคุณภาพของการแก้ปัญหาที่เราทำได้จริงๆ การที่อีลอน มัสก์ไม่ให้ลูกเข้าเรียนมหาวิทยาลัย อาจฟังดูสุดโต่ง แต่เมื่อเรามองให้ลึกลงไปมากกว่านั้น สิ่งที่เขากำลังทำจริงๆ คือการสร้างพื้นที่ ที่ให้คำถามไม่ใช่แค่หาคำตอบ เพราะระบบการศึกษาทั่วไปที่เราคุ้นเคยนั้น มักออกแบบมาให้เด็กๆ ตอบคำถามของคนอื่น แต่มัสก์กลับเลือกให้ลูกเรียนรู้จากคำถามของตัวเอง และนั่นคือรากฐานของการเรียนรู้ที่แท้จริงสำหรับอีลอน มัสก์เด็กไม่ได้เกิดมาเพื่อท่องจำ พวกเขาเกิดมาพร้อมความอยากรู้ ความสงสัย และความคิดสร้างสรรค์ ลองสังเกตดูสิครับ เด็กอายุ สี่ ขวบชอบถามกับคำถามที่ว่าทำไม ทำไม และทำไม แทบทุกนาที แต่เมื่อโตขึ้นเขากลับเริ่มนิ่งเงียบ รอคำสั่ง รอให้มีคนบอกว่าควรคิดเรื่องอะไร เพราะระบบสอนให้เราไม่กล้ามากกว่าสอนให้เรากล้าที่จะลอง มัสก์จึงไม่อยากให้ลูกของเขาเป็นแบบนั้นครับ เขาต้องการให้ลูกกล้าตั้งคำถามแม้ไม่มีใครตอบได้ เพราะบางคำถามไม่มีในหนังสือ แต่เป็นคำถามที่อาจเปลี่ยนโลกได้ สังคมส่วนใหญ่ชอบสร้างรูปแบบที่กลางๆหรือเป็นมาตรฐาน แต่บางครั้งการที่เป็นมาตรฐานมากเกินไป ก็เหมือนเป็นกรงขังครับ มัสก์ไม่ได้สอนลูกให้เก่งกว่าใคร ก็สอนให้ลูกมองเห็นว่าตัวเองคือใคร และโลกกำลังต้องการอะไร และนี่คือความต่างระหว่างการเรียนรู้เพื่อชนะกับการเรียนรู้เพื่อมีความหมาย เท่าที่ผมรู้มาอีลอน มัสก์ไม่ได้เอาเงินไปซื้อหลักสูตรระดับโลกนะครับ เขาไม่ได้จ้างติวเตอร์แพงที่สุดด้วย เขาแค่ลงทุนกับเวลาความสนใจ และความกล้าที่จะเดินสวนทาง เขาฟังลูก เขาดูว่าลูกหลงใหลเรื่องอะไร และเขาสร้างพื้นที่ให้ลูกลองผิด ลองถูก และรับผิดชอบผลของมัน เขาไม่อยากให้ลูกโตมาเป็นแค่ผลิตผลของระบบตามรูปแบบที่เคยเป็นมา แต่เขาอยากให้ลูกของเขาโตเป็นผู้สร้างระบบใหม่ให้คนอื่นได้ใช้ และนี่คือการลงทุนที่ไม่มีชื่อหลักสูตร ไม่มีใบจบ แต่เป็นการลงทุนที่ให้ผลดีที่สุดสำหรับในยุคนี้ในความคิดของอีลอน มัสก์ครับ ในวันที่เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าเร็วขึ้นทุกวัน แต่ระบบการศึกษาและความเชื่อของผู้ใหญ่หลายคนยังยืนอยู่ที่เดิม สิ่งที่เกิดขึ้นคือความรู้สึกติดค้างในใจของเด็กๆ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่อยากเรียนนะครับ แต่เพราะสิ่งที่ถูกเรียกว่าการเรียนรู้ในระบบนั้นมันไม่ตอบคำถามของชีวิตจริง พวกเขาจึงกลายเป็นคนที่ชอบนั่งเงียบแม้จะมีคำถามอยู่เต็มหัว เพราะไม่มีใครเคยบอกว่าเธอมีสิทธิ์สงสัย ไม่มีใครเคยพูดว่าถ้าหนูไม่เข้าใจ มันไม่ผิดนะสิ่งที่เรามักเข้าใจผิดมานาน คือการสับสนระหว่างการรู้มากกับการมีคุณค่า ทั้งที่จริงแล้ว คนที่จำได้มากไม่ได้แปลว่าเข้าใจโลกได้ลึก คนที่ตอบคำถามข้อสอบได้หมด อีลอน มัสก์รู้ข้อนี้ดีครับ และนั่นคือเหตุผลที่เขาไม่ได้ให้ลูกเรียนในที่ที่มีแต่คำตอบ แต่ให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตในที่ที่กล้าตั้งคำถาม เพราะคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง คือคนที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยเกรด และใช้การลงมือทำเป็นเครื่องชี้วัดศักยภาพ มัสก์เชื่อว่าโลกที่เปลี่ยนเร็วเกินไป ไม่ควรใช้วิธีสอนที่เหมือนเดิม เพราะในอนาคตข้างหน้างานอีกมากมายจะหายไป ธุรกิจอีกหลายรูปแบบจะถูกแทนที่ด้วยระบบอัตโนมัติ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีแทนมนุษย์ไม่ได้นะครับ นั่นคือจินตนาการ ความเห็นอกเห็นใจ และการมองเห็นภาพใหญ่ นี่คือคุณสมบัติที่มัสก์กำลังปลูกฝังให้ลูกๆของเขาครับ โดยผ่านการเรียนรู้แบบไม่มีกรอบ ผ่านการแก้ปัญหาจริง ไม่ใช่แค่โจทย์บนกระดาษหรือบนกระดาน ผ่านการทำงานร่วมกับผู้อื่น ไม่ใช่แค่แข่งขันกันเองในห้องสอบ หลายคนคิดว่าถ้าให้ลูกเรียนในโรงเรียนดีๆ มีครูเก่งๆ มีอุปกรณ์ทันสมัย นั่นคือการลงทุนเพื่ออนาคตแล้ว แต่คนแบบอีลอน มัสก์กำลังบอกเราว่าการลงทุนที่แท้จริงอาจไม่ใช่เงินที่จ่ายไปครับ แต่คือเวลาที่พ่อแม่ใช้เพื่อเข้าใจลูกมากกว่า คือความกล้าหาญที่จะบอกลูกว่าลูกไม่จำเป็นต้องเก่งเหมือนใคร แต่รู้ว่าอยากเป็นใครก็พอ มันคือการไม่ดึงเขาเข้ากรอบ แต่เปิดพื้นที่ให้เขาวาดกรอบของตัวเอง และหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่มหาลัยไม่ค่อยสอนนะครับ คือวิธีล้มยังไงให้ไม่ค่อยเจ็บ และวิธีลุกขึ้นมายังไงโดยไม่ต้องกลัว อีลอน มัสก์ให้ลูกทดลองผิดได้ ล้มได้ แต่ต้องรู้จักตั้งคำถามว่าเราพลาดตรงไหน แล้วเราจะลองใหม่ยังไง นี่ไม่ใช่การเลี่ยงระบบนะครับ แต่คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กรู้ว่าในโลกแห่งความไม่แน่นอนนี้ เราอาจพลาดได้ แต่ไม่จำเป็นต้องพัง ลองมองไปรอบตัวตอนนี้นะครับ หลายอาชีพไม่มีในตำรากับสร้างรายได้ระดับแสนล้าน หมื่นล้าน หลายธุรกิจไม่ได้เริ่มจากใบปริญญา แต่เริ่มจากการแก้ปัญหาเล็กๆ ที่ไม่มีใครมองเห็น มัสก์ไม่ได้ให้ลูกแค่ความรู้ แต่เขาให้ความกล้าในการคิดนอกตำรา กล้าที่จะไม่เดินตามฝูง กล้าที่จะไม่พลาด กล้าที่จะเริ่มใหม่ และกล้าที่จะถามว่าถ้าโลกนี้ไม่มีตำราให้เราเดิน แล้วเราจะสร้างเส้นทางแบบไหนให้ตัวเอง หรือเป็นเพียงคำถามแค่ว่าเราเข้าใจตัวเองพอหรือยังว่าเราต้องการเติบโตแบบไหน เรายังเรียนรู้เหมือนเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ทั้งที่โลกเปลี่ยนไปทุกปีหรือเปล่า เพราะสิ่งที่มัดกำลังทำไม่ใช่การพาลูกออกจากมหาวิทยาลัย แต่คือการพาเขาออกจากกรอบที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยตั้งคำถาม และถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณเองก็อาจอยู่ในกรอบแบบนั้นเหมือนกัน คุณเองก็อาจกำลังสอนลูกตามทางที่คุณเคยถูกสอนมา และนี่คือจุดที่เราอยากให้คุณลองนั่งนิ่งๆสักครู่นะครับ แล้วถามตัวเองว่าหากวันนี้คุณไม่ถูกบังคับให้เดินตามแบบเดิม หากคุณมีอิสระในการเลือกวิธีเรียน วิธีโต วิธีใช้ชีวิต คุณจะลงทุนในแบบไหนให้ตัวเอง แล้วถ้าเป็นลูกคุณล่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากเริ่มเปลี่ยนเส้นทางให้เขา คุณจะเริ่มจากอะไรก่อน เป็นไงบ้างครับ สำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ช่วยกดติดตามช่อง IUPapa ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆที่ผมจะนำมาเสนอในตอนต่อไป วันนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ